สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาปลูกต้นไม้จัดสวนกันนะครับโดยปกติเนี่ย การที่เราจะเอาต้นไม้ลงดินเราก็ต้องหาจอบหาเสียมมาขุดดินนะครับเรามีอุปกรณ์ที่ทำให้การจัดสวนปลูกต้นไม้ของเราง่ายขึ้นนะครับก็ผมจะแนะนำเป็นสว่านแบตเตอรี่พิต้ายี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับใช้คู่กับดอกเจาะดินนะครับของทาง EUROX มีให้เลือกถึงสามไซส์นะครับก็เป็นสี่คูณยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับสี่คูณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ใหญ่สุดนะครับเป็นแปดคูณสามสิบเซนติเมตรนะครับก็เลือกใช้งานตามขนาดหลุมที่เราต้องการเลยครับ ครับผมการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเพียงประกอบเข้ากับ หัวจับของดอกสว่านนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ เจาะให้ดูนะครับ การเจาะนะครับก็ยก พยายามเจาะแล้วยกขึ้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อการเดนดินที่มันอยู่ในใบตักเนี่ยออกนะครับนี่เห็นไหมครับ ในกรณีถ้าอยากได้หลุมที่ใหญ่กว่านี้นะครับดอกนี้ดอกใหญ่สุดนะครับให้ทำการคว้านนะครับ นี่เดนออก คว้านนะครับ นี่ครับ เจาะแล้วยกเนี่ยดินก้นหลุมมันก็จะออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็สามารถวางต้นไม้แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ
Wow. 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 Wow.
สว่านแบตยี่สิบเอ็ดโวลต์พิต้าและดอกเจาะดิน EUROX นะครับก็เหมาะสำหรับงานปลูกต้นไม้ปลูกต้นกล้าจัดสวนขนาดเล็กนะครับ ทำให้เรื่องการจัดสวนเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายครับผม